คุณผู้ชมคะ เรื่องของความสมดุลเป็นหัวใจหลักของทุกเรื่องในชีวิต เพราะหากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว โรคต่างๆเหล่านี้ก็จะห่างไกลจากตัวเราค่ะ สำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงแล้วคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็เบาหวานก็เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการหนึ่ง
ค่ะ
<coughs> ก็เกิดขึ้นจากการที่ผู้มีปัญหาเนี่ยหลั่งสารที่สร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป2สารจริงๆ3นั่นแหละคือ TNF alpha แล้วก็
ค่ะ
interferon gamma ไอ้ที่เป็นสีแดงที่อยู่ในภาพที่ 17เนี่ยนะครับ คือทั้ง2ตัวแรกคือ TNF alpha แล้วก็ interferon gamma เนี่ย มันมีมากไปก็จะเป็นตัวที่ทำลายตับอ่อน
ค่ะ
ซึ่งเป็นอวัยวะที่หลั่งสารอินซูลินนะครับเมื่อทำลายตับอ่อนอินซูลินก็หลั่งน้อยลงมันก็ไม่มีตัวพาน้ำตาลจากกระแสเลือดไปป้อนเซลล์ต่างๆได้
อืม ค่ะ
น้ำตาลในเลือดก็ยังสูงนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยถ้ามันมีมากไปดื้อต่ออินซูลินหมายความว่าไงอินซูลินมีอยู่พอแต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ต่างๆให้มันเปิดรับน้ำตาลที่ส่งเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงมีอินซูลินอยู่เยอะแต่ประตูเปิดรับอินซูลินไม่ดื้อเพราะฉะนั้นก็ยังมีน้ำตาลอยู่ในเลือดสูงอยู่
มันดื้อ ค่ะ
เหตุผลที่1ที่2ของการทำให้เกิดมีน้ำตาลสูงเนี่ยเขาเรียกเบาหวานประเภทที่1และประเภทที่2นะครับเราสามารถลดสาร2ตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาได้ทั้งเบาหวานประเภทที่1และประเภทที่2นะครับ
ค่ะ ที่เด็กเป็นก็ได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
ครับ ครับ
นะคะ
ในขณะเดียวกันก็มีสารอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่ทำให้มีอาการเสื่อมอาการแพ้ภูมิตัวเองสูงขึ้นก็คือ interleukin 17 นะไอ้ตัวนี้ก็จะลดลงไปเหมือนกันจากการทดสอบ15วันนะฮะเราก็จะพบนะครับ
ค่ะ
ใน
ฟ้าเข้มคือ
ฟ้าเข้มคือกลุ่มที่ใช้นวัตกรรมของเราตรวจเลือดจากกลุ่มที่ใช้นวัตกรรมของเรา
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าจางนะก็คนอาสาสมัครที่ใช้แป้งเป็นตัวควบคุม
ใช้แป้ง
เราจะเห็นว่าสารทั้ง3เนี่ยในวันที่15 ลดลงชัดเจนครับลดลงเหลือ
มันลดลงเหรอคะอาจารย์
35% เหลือ 65% แล้วก็เหลือ 50% ต้นเหตุลดลง
ค่ะ
ต้นเหตุที่ไม่จะทำให้ โจมตีตับอ่อนลดลง
ค่ะ
ต้นเหตุที่ทำให้การดื้อต่ออินซูลินลดลงเพราะฉะนั้นอาการก็เป็นปกติได้
ค่ะ แต่ฟ้าจางไม่ลดเลย
ก็อันนี้ก็คือคนปกติ
ค่ะ
นะมันไม่ควรจะมีอะไรเพราะแคปซูลแป้ง นะไม่ทำอะไรครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากการดื้อการที่เราลดสาร3ตัวลงได้มันก็ลดการทำลายตับอ่อนนะครับภาพที่19จะสรุปว่าเมื่อเราลดสาร3ตัวลงมาได้จากการใช้นวัตกรรมของเราเนี่ยก็จะลดการทำลายตับอ่อนแล้วก็ทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินมากขึ้น ในขณะเดียวกันอาการดื้อต่ออินซูลินก็จะลดลงไปด้วยเพราะนั้นอินซูลินก็สามารถพาน้ำตาลจากกระแสเลือดไปป้อนเซลล์ต่างๆให้มีพลังมากขึ้นได้
ค่ะ ใช้เวลาเพียง15วัน
15 วันจะเริ่มเห็นผลแล้วแต่ว่าคนคนนั้นมีอาการมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าไม่ได้ผลก็หมายความว่าคนคนนั้นมาจากดาวอังคารครับ
ค่ะ